เอาเอียนบ่นี่
เอาแล้วครับพี่น้องครับ
ตัวใหญ่บ่ไอ้ไอ้นี่สิปลาหลาดบ่เห็นนี่ปลาหลาดเสียไปใส่บ่เลย
จับเอียนพี่น้องครับเอา ใส่แล้วผู้ครับ
นี่นี่เอียนนี่ปลาไหลนี่
ใส่เบิ่งเด้อลูก
ใส่ครับผม
ใส่แม่นบ่
นี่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 
อืมปลาไหลครับพี่น้องครับแมนครับ เอา
เห็นบ่
บ่บ่ย่างครับบ่ย่างบ่ย่างแท้
ได้บ่ บ่เหลือ
เดี๋ยวปลาหลาดบ่เห็นปลาหลาดบ่ทันเห็นเลยปลาหลาดตัวบักใหญ่หนึงว่าจะมาปลาหลาดได้นี่
บ่เหลือ เดี๋ยวมันก็มา
เรียบร้อยนะครับ
ปลาหลาดในฟันถึงมันอยู่บ่
บ่ถือมันที่มันแล่นหนีก่อนฟันใหม่
โอ้ถึงจะเอียนบ่
อืมบ่เอียนเดี๋ยวบ่ถือ
เรียนถือ
คำจับเอาเลย
เอามือลงไปจับเดียวครับผู้เรียบร้อยครับ
ไหนบ่ล่ะ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ถือพันนะ
บ่เหลือ
โอ้
มัน
ไปเอาอันสมวกมาบ่ครับ
อืม
หมวกลูกชายเฮ็ดไว้แต่หลายปีละ
ใช่น้อยนี่ แต่ละยังถุงมือมาใส่แล้วน่ะจับเดี๋ยวมันกัด
บอลบอกกัดเลยครับผู้
ว่ามันบ่กัดให้เอียน
นั่นบ่
ให้ว่าเอียนกัด
โอ้ยมันมันมืนมันมืน
มันต้องจก จกไตมันนะครับ
ออกไปไหนมันออกไปไหนเหรอยังอยู่ยังอยู่
เรียบร้อยแล้วบ่บ่อยู่บ่ย่างหรอกมันหลายอันนี้ปานนั้นแท่งเรียบร้อยแล้วติดแล้วล่ะครับโอ้
นี่นั่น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 ลุกขึ้นลุกขึ้นขา
มือเลยครับพี่น้องครับเอา
ขามา
จ้ะปัดเย็นพญามันกัดอันปลาโดมัน ปลาโดมันบ่ฮู้
ปลาโดนี่ของแท้เลยครับ
เออ
ครับผู้
อืม
เอาเย็นแล้วพี่น้องครับ ไปซักแห้งเดี๋ยวซักแห้ง
ได้แล้วอย่าไปนั่นอย่าไปเฮ็ดมันคักปานนั่น
มันเอาขึ้นมาหยากเดี๋ยวเอามือจกไตมันนะครับผู้
เออจกกำอันนั้นมันขึ้นมาหัน
อืม
เย็นพี่น้องครับหลายเย็น
มันถือกอยู่ดอกปานนั่นล่ะฮู้หยังวะนี่
อืมถ้าดูบ่ได้
อยู่
ฟาดหัว
เอามาเอาเอาซัก
ออมเอียนขึ้นออมเอียน
อืมถูกถูก
เย็นพี่น้องครับเอา
จับมันไปก่อนครับ
ยังเติบอยู่พี่น้อง
ดึงออกไปโหดออกไป
เห็นประหลาดบ่ดี
เออปลาหลาดไปทำมาปลาหลาดปลาหลาดตัวบักง่ายหนึ่งอยู่นี่ใช่
บ่แม่นงูตัวครับ
บ่ปลาหลาดฟันมันอยู่มันบ่อยู่มันอัน.